สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สี่เรื่องราวความสำเร็จ สี่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ มีเรื่องใดบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความสำเร็จที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น ความพยายาม อ่า มันมีเรื่องของการภาระรับผิดชอบ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นคือ ความพยายามความรับผิดชอบ พาคนไปถึงฝั่ง นะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ความสำเร็จจากการเพียรพยายาม ไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจทำด้วยความดี ทำอย่างละเอียดปราณีต ทำด้วยความบรรจง เพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นกับคน ความภาคเพียร ความอุตสาหะ ความอดทน จะก่อให้เกิดความสำเร็จ ถ้าคุณสิ่งที่ผ่านมานั้น คุณได้อดทนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำอย่างดี ทำอย่างปราณีต ทำอย่างละเอียดรอบคอบ จะเกิดความสำเร็จกับคุณ นะ คือความสำเร็จเนี้ยมันเป็นความสำเร็จที่ใช้ความเพียรพยายาม ถ้า ถ้าในชีวิตคุณที่ผ่านมาคุณเพียรพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ เรื่องราวนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปความสำเร็จที่สอง มาจากการลงทุน ถ้าคุณกำลังลงทุนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กำลังหมายปองทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กำลังเฝ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะเกิดความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้นะ มันเป็นความ มันจะเกิดขึ้น ในอนาคต สิ่งที่คุณทำ มันจะเกิดผลดีในอนาคต อัศวินเหรียญคือการเฝ้าดูการลงทุนให้เติบโต เพราะฉะนั้นคุณลงทุนอะไรไปบ้าง ลงแรง ลงเวลา ลงความสามารถ ลงสิ่งดีๆ ลงความรู้สึก ลงเงิน อ่า สิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วนั้น มันจะเกิดก่อให้เกิดความสำเร็จของคุณ ในอนาคต โอเคนะครับ ความสำเร็จจากการลงทุนนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม คุณจะสำเร็จเรื่องอะไร สองดาบ ถ้าคุณ นะ ถ้า ถ้าคุณเลยนะ ถ้าคุณ ไม่มีข้อมูลในการรับรู้สิ่งใดถูกปิดกั้น ถูกปิดกั้น โอกาสความสำเร็จที่สาม คือการได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับโอกาส จากที่เคยถูกปิดกั้น อ่า คุณก็จะได้รับโอกาส มันจะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆที่คุณได้รับ ได้รู้ ได้เห็น อ่า บางครั้งสองดาบนี้ยังหมายถึงความสำเร็จที่คุณไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว คือถ้าคุณไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข อ่า มันจะก่อให้เกิดความประสบ ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวเมื่อไหร่ มันจะทำให้ชีวิตคุณพังพินาศได้เช่นกัน การไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย การไม่ยุ่งเกี่ยว การเลิกลา การตัดทิ้ง การบล็อก อ่า มันจะเกิดการสำเร็จเนี่ย ถ้าคุณอยากจะตัดใคร ตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จในการตัดสิ่งนั้นออก อ่า อันนี้ไม่งงนะ มันเป็นเรื่องของการตัดบล็อก ป้องกัน ปิดกั้น อ่า หรือการขาดข้อมูล การขาดการรับรู้ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณจะโหยหาความสำเร็จนี้นะ อ่า เช่น ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยนะ ปิดกั้นความจน ถ้าคุณปิดกั้นความจน ด้วยการเอาใจใส่มุมานะทำอย่างดี อ่า มีการลงทุนระยะยาว มีการบริหารจัดการที่ดี เพราะฉะนั้นความจนจะไม่เข้าเข้ามาหาคุณเลย สองดาว เห็นไหม ปิดกั้นความจน ปิดกั้นความทุกข์ยาก ถ้าเราปฏิบัติตัวดีความทุกข์ยากจะไม่มาเกิดขึ้นกับคุณ นะ อันนะครับ อันนี้อันที่สามแล้วนะ นักเรียนเขา นักเรียนนักศึกษาเข้าใจนะครับ ในจุดจุดนี้นะ สองดาบนะ คือการปิดกั้น นะ เราอยากปิดกั้นสิ่งใดเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น ต่อไปอันที่สี่ ความสำเร็จ ถ้าคุณคิดจะสู้ คิดจะพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความกล้าหาญ ความจริงจัง ความจริงใจ คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณลุกขึ้นสู้ อ่า คุณสู้เพื่อชัยชนะมันก็จะชนะ เพราะใจคุณมาแล้ว ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเหลือแค่ลงมือทำ เพราะฉะนั้น กล้าที่จะสู้ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะฟันฝ่า ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค สี่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นสี่ความสำเร็จพื้นฐานนี่แหละ ที่เราเราท่านท่านรู้กันอยู่แล้ว อ่า หนึ่งเพียรพยายาม ความสำเร็จเกิดจากการเพียรพยายามทำอย่างดี อันที่สอง ความสำเร็จที่เกิดจากการอดทนรอคอยได้ดี อันที่สาม ความสำเร็จที่เกิดจากการปิดกั้นสิ่งชั่วร้ายได้ดี อันที่สี่ กล้าที่จะเผชิญหน้า สี่ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นสี่ สี่ความสำเร็จพื้นฐานที่มีกันทุกคนแหละ แต่เราไม่ได้เอะใจ ไม่ได้สงสัย หรือไม่ได้ ไม่ได้ตั้งคำถามว่ามันมีบทบาทอะไรกับเรา แต่จริงๆแล้วสี่คำถาม สี่บทบาทนี้เป็นบทบาทสำคัญ ที่จะพาให้เราก้าวพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ก้าวสู่ความสำเร็จนะครับ โอเค ขอให้มีความสำเร็จกันทั่วหน้านะครับ จบแล้วนะครับ ความสำเร็จนั้นจงเกิดขึ้นกับคุณทุกท่านนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ